สวัสดีค่ะ ฟ้าพิมพ์ Channel ค่ะ มื้อนี้พามาเบิงอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหมูพวงค่ะ หมูแดดเดียวย่างนะคะ พวงละสิบบาท แล้วก็ไส้กรอกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้หมูย่างค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ
อันนี้แกงหน่อไม้ อันนั้นลาบไก่
ทุกอย่างร้านนี้แซ่บมากๆค่ะ
แล้วก็มีส้มปลาส้มหมู
แล้วก็จะเป็นลาบไก่ค่ะ แล้วก็จะมีหมกลาบปลาตองค่ะ หมกลาบหมู แล้วก็มีส้มหมู ส้มปลาตองค่ะ ส้มหมูกับส้มปลาตองก็จะมีทั้งแบบย่างสุกๆนะคะ มีแบบปิ้งสุก แล้วก็มีแบบดิบก็มีนะคะ เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ ตามมักเลย แล้วก็มีหมกลาบหมูค่ะ หมกลาบปลาตอง แซ่บทุกอย่างค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ พิกัดก็อยู่ที่ เอ่อ ตรงข้ามโลตัสถนนพญาสุเรนค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้หรือผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะซื้อชิมเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บมากๆค่ะ